สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง
ครับสวัสดีครับเบาดำครับ
วันนี้นะคะสาวเฉิ่มกับสภาพี่น้องไปขายของหวานค่ะ ของหวานสาคูข้าวโพดเนาะค่ะถุงละสิบบาทนะคะพี่น้อง แล้วก็จะมีข้าวโพดต้มเนาะค่ะถุงละสามบาทเต็มๆถุงเลยค่ะ ไปค่ะเอาไปขายของน้ำกันมื้อนี้พี่น้องปลาออกไปคำแน่เนาะค่ะ
ไปครับ
ข้าวโพดนี่เด้
ข้าวโพดอันถุงละสามบาทข้าวโพดต้มนะ จ้าเต็มๆถุงต้มหัวตะแล้ว
เฮ็ดจังได๋สิพ้อกันล่ะบัดนี้
เออเห็นจังไรกับพ่อกันจังเห็นข่อยย้ำในเจ้าค่อยเอาให้ก็ได้
เอาเอาของหวานสามถุง
ของหวานสามถุงอันนี้เอาบ้าถุงหนึ่งป่ะ
เอาถุงหนึงเออห้าสิบจ้ะ
ฮะ นี่หนึ่งถุง
ไอ้งามยืมเงินก็แน่ห้าสิบรวมค่าเลขเลย เออ แต่ว่างัดจะของตกจักบาทเด้
สามถุง
อันนี้ถุงเท่าใดนี่
เช้าบาท
ถุงละสาวนางงามหัวจะต้มแล้ว
จ้ะ
เลือกเอานะ ถุงละสาวข้าวโพดไม่ไหม้อันนี้ถุงละสิบอันนี้ จ้ะ แม่รถเลยนะ เปิดจังไดล่ะบัดนี้
เปิดตั้งหน้าเปิดตั้งหน้า
เออ จ้า
จ้า
ขอบคุณนะคะ
มันหูทุกออกเนี่ยมันบ่อยากออกวะ
ไม่อยากออกเอาออกแน่
เออไม่อยากออกเลยนะ ถ้ามันออกแน่นอน
อ่า บ่ต้องใช้ถุงก็ได้ประหยัดถุง
เอาน้ำบานมะนางงาม
บอ
เป็นยักษ์บาทเป็นห้าสิบเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบ
ตอนสามสิบจ้า
เอาหวานกินน้ำกินน้ำหวานหวานก็ได้ ใส่ข้าวโพด
บ่ได้ใส่ฮอตแมสนะ
อ่าค่ะ
ขอบคุณ
สามสิบห้า
ไปลงไปเก็บเอา
มีถุงละสิบ ถุงเมื่อวานหลายมือ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะหลายเดือนมือนะ
ลูกค้ามานะเธอ
มาจัดกันค่ะ เอิญลูกค้า
กี่ถุงครับ
กี่ถุงคะข้าวโพดต้มก็มีนะจ๊ะ สองถุงนะคะ ถุงละสิบบาท สิบบาทสองถุง จ้า
ครับ
สิบบาททอนแปดสิบบาท ตั้งแต่น้องขายได้เขาแต่แปดสิบพอดีนะ
ครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะ ไปเลยเนี่ยค่ะ
ถุงเท่าไรค่ะ
สิบบาทค่ะ
น้องปลายังไม่ได้ไปสูบอยู่ตั้งเครื่องมาเลยบุ
ของหวานสิบบาทแต่ไม่หวานเยอะหรอกค่ะวันนี้
เอาไหมค่ะ จักถุง ของลูกถุงหนึ่ง ของแม่ถุงหนึ่ง
ฮะ โอ้มีเจ้าสามสิบบาท
อันนี้ใส่สามสิบบาท
<laughs> อันนี้ อันนี้กินแล้ว
อันนี้กินแล้วยังบ่อยู่
จ้า
อันนี้หนึ่งถุงเบิ้ลสด
ซื้อของหวานจ้า เห็ดบะหมี่มือนี่
มันมีอาหารที่มีแต่ของหวาน
<laughs> มีแต่ของหวานจ้า
คนไปเก็บหลายไม่ได้ไปเก็บเห็ด
โอ้ยไปเก็บหลายคนว่าจะเสริมหาไปเก็บแต่มันก็ไปเก็บมือนี่ ไปเก็บไปหมดมองไหนมีกบยุคขาน่ะ
ไปเลยครับกำลังออกนะปังนะ
ฝนตกโหยมาสองมือพอได้เก็บอยู่ดิ
อืมเห็นมันแดงๆก็มีเพิ่นเก็บมาน่ะ
น่ะเห็นบ้างออกไปหมดจังมา ออกไปหมดอยู่ มองมันลุบๆเนาะ
แมน
เอาสองถุง
จ้า แต่อีเรามักหวานหรือว่าเรามักบ่หวานวะ
ผักหวานหวาน
โอ้ตาย
หวานหลาย
เฮ้ยบ่ถือใจเราได้สุดอ่ะว่าหวานหลายเนี่ยเมื่อนี่
ถุงละจักบาท
ถุงสิบบาทครับ
แล้วก็เอาอัน ใส่หนีพ่อเมื่อวานนี่
ค่ะ
เอาสองถุง
เป็นเท่าไหร่กัน ห้าสิบนะค่ะ
จบ
ห้าสิบบาท ร้อยค่ะ
ฮะ
ห้าสิบบาท
ของหวานบักอึ้ง
ของหวานสร้าง
โอ้ยนึกว่ามันของหวานอยู่นี่
ในเวลาได้ของหวานสร้างเถอะ
โอ้ของหวานอันนั่นหวาน
ของหวานสร้างเถอะ
คนละหวานเนาะ
คนละหวานหวานคนละแนว
คนละแนวค่ะ
อันนั้นค่ะโควิดได้เพิ่นว่า
นั่นเบิดมือละสองขวด
เราซื้อไว้หาอยู่เมื่อวานเนี่ย
แล้ว แล้วควกแวบๆไปอยู่ครับเมื่อวานนี่
จ้า
เราถามหาแล้วว่าคือบ่ลงมา
ของแม่จะบาทสามสิบ
เราซื้อแล้วยังข้างอยู่หันอยู่ค่ะเจ้าของ
ทอนเจ็ดสิบนะคะ
พันแปดก็ได้
บ่ลงไป
คร
<laughs> ขอับคุณค่ะคุณหนูอะไรคะ
บ
เอาสองถุง
สองถุง
ครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะถุงละสิบบาทค่ะ
ที่บาทก่อนนะเขาพูดได้ไม่ได้
ข้าวโพดสามบาท
อันละสองอันละสองถุง
โอ้
เอาละสอง
แม่แม่ของนั้นนะ
เอาเอาแต่ละสองถุง
จ้า
ครับ
ไม่ต้องใส่ถุงนะครับ
เอาสามถุงก็ได้
อ่า ของหวานไม่หวานเยอะนะคะวันนี้กลมกล่อม
ผมถามย่างขึ้นมา
สามถุง
สามถุงสามสิบบาทค่ะ
ค่ะคือสอบหวานถุง
เออรู้ว่า
น้ำตาลแล้วเนาะ
ไปอัน ตีมกดว่ากดว่าเพราะหวานหลายเมื่อสิลูกค้าสิว่าหวานอยู่บุล่ะ ขอบคุณค่ะเห็นว่าเนี่ยพอทอนเงินให้ลูกค้าจากมือ
ครับ
แม่นค่ะถุงได้ก็ได้ค่ะ
เลือกปะ ไม่อยากอ่ะ
ขอบคุณครับ
สามบาทของหวานน้ำบาสิบบาท
เราเหยียบ
เอาจังไหนล่ะค่อยอ่อนๆ
เรียนพูดเป็น
ข้าวโพดนวลนั่นออกกลางๆเนี่ย
เล็กข่อยวางสิซื้อเล็กข่อยกดพอดีเด้อ
ของลุงยังไง
เออไปอยู่มันเรายางมาเบิ่งป่าลำไผ่นะ
โอ้มันบ่อยากอ่อนหลายที่ข้าวโพดหน่อยว่ามันเป็นเนาะ อ่อนก็มูล
ขอบคุณครับ
จ้า
จ้า
ขอบคุณค่ะ
อ่อนบ่น่ะ
โอ้ มีอย่างนั้นอยู่ร้านนะอย่างนั้นนะ
ยังอย่างแน่เนาะบัดนี้
ยังยังยัง
แกงเผ็ดพะแนง
ลาบก็เหลือแบบ
ปน ลาบบ่มีจากมื้อนี้บ่ได้เฮ็ด เอาถุงนี้
จ้า
เอาเขา
ปน
เขาเจ้ามีปะละ
นี่
เอาไว้แน่นะ
รับยัง
แม่ไปเอาเองตัว
รับคะแนน
แล้ว
อ่า
แม่ไปเอาเองบ่ได้บอกลูกบ่มีรถอันนี้เพิ่นลูกยืมเพิ่นมา
ยังเอา
ของหวานนี่จ้ะ
ว่าแม่บ่มีรถแล้วสิล่ะ
ของหวานนี้สาคูกับโพด
คือกันนะครับ
งั้น จ้า
เอาดอกหน้าบ้านไปจะเจ้าก็ได้
เอออดเอาสักก้อนแล้วบัด
เอาจากถุงหนู
ยัง
เอามาส่งนะครับ
อย่างเดียว
เจ้ากับหยังเอาโพดเอาถุงนึงจ้ะ
สองถุง อ๋อครับผม
เออ
สองถุงขอบคุณค่ะ ข้าวโพดหนึ่งถุงนะคะ
จะผู้อื่นกว่า
เข้ามาแล้ว
ซื้อซอยในผู้บ้าหน่อย
ขอบคุณครับ
จ้า ข้าวโพดต้มถุงละสามบาทค่ะ
ได้หลายหลายครับ
ได้หลายค่ะ
เลือกให้แม่ดิ
ถุงหนึ่งคุณพี่มาเลือก
ข้าวต้มนะ เรียกว่าเป็น
เลือกให้เราเนี่ย จังไหน
เอาสนใจเอาเนอละ
นี่บ่ะ นะ มันเม็ดกรุบๆด้วยมือหนึ่งมันแก
เป็นสุแก
แกอร่อยแกมันมัน
ฉันเอาละแกฉันไม่ชอบแก อำอ่ะอำไปอำลูกอำไปอำลูกซื้ออยู่ซื้ออยู่อำอยู่อำ
กินน้ำกันหมดครอบครัวแล้วนี่ ขอบคุณค่ะ
เอาไปมีเงินบัตร
มีสิบบาทครับ
ฝากอยู่ได้ปะ
เต้นไปเต้นไป
เต้นไว้ก็ได้ดิ
โอ้สูงสาบาท
แม่ไก่ของหวานออกจากถุงนี่นะ
สาม
ไปครับ
สองถุงค่ะ สองถุงนะคะ
ไหนมีตังค์กี่บาทข้าวโพดเหลืออยู่
<laughs> ข้าวโพดคุณหนู
ไหนมีกี่บาทอ่ะเอาเอาหล่นแล้ว
<laughs>
แม่แม่เอาแบงค์มาล่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับไป
พอดีนะคะโอ้ทอนบาทหนึ่งอยู่นะเนี่ย ทอนหนึ่งบาทนะคะ
ข้าวดี
อ่าแลกกันนะคะ
ถุงละจักบาทเนี่ย
<laughs> สาวบาทจ้าข้าวโพดนี่สิบบาท
อ๋อข้าวโพดนี่แหละของหวานแม่คือสิก็เอาดอกแม่พ่อ
ของหวานสิบบาทเลือกเลยนะจ้า
ตีกอล์ฟเหรอครับ
เอาข้าวโพดดีกว่า
ข้าวโพดหนึ่งถุง
โพดถุง
เอาถุงไหนจ้ะ
โอ้ต้มไม่ไม่ห่อนๆคน
ต้มหัวตะเลียว
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
แม่ค้าย่านหมาเป็น
เอาเหลือไปส่งเพิ่นแล้ว
ขอบคุณครับไป
จะจ่ายถุงละสามบาท
สองถุงเถอะส่งลูกค้า
ข้าวโพดต้มเรียบร้อยแล้ว สองถุง เอาไปน้ำเสนอให้ลูกค้ากัน เออข้าวโพดเพิ่นซื้อละลืม
ขอบคุณครับ
ทอนสามสิบบาทนะคะ หาเหรียญครับ
ครับ เอาไป
เอาอันเดียว อ๋อมันมีอันเดียว <laughs> เอาอันเดียวอันนี้ย่างเดียวไม่ไง
ส่งยังไงครับ
มื้อนี้เฮ็ดบ่หวานหลาย ผลมากหวานหลายโอ้ย ได้ละถุงกันนะอาจจะถุงละตีน ถุงละสิบบาท ซื้อของหวานซอยได้จ้า ของหวานกับข้าวโพดต้ม จ้า
ขอบคุณครับ
ค่ะ เอาอันนี้ถุงนึงจ้ะนี่ถุงหนึ่งนะคะ หนึ่งถุง พี่สาวเธอไม่อยู่เหรอวันนี้น่ะ พี่สาวเธออยู่เฮียนดีเหรอ
ขอบคุณครับ
พี่สาวเตี้ย <laughs> ฮะ ข้าวโพดเหลืองจ้า อ่ากระสอบละสามบาทเลือกเลยนะคะ
ที่เธอสามบาท
<laughs> ต้มหัวซะสู จ้า
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ครับ ครับ
ขอบคุณครับ
ก็ยี่สิบพอดี สาคูข้าวโพดอ่อนจ้ะสิบบาท
เอาเงินกัน
<laughs> เขาบอก
ถุงครับ
สองถุง
สองถุงนะคะ หนึ่งสอง จ้า
จะเขา
กระสอบหนึ่ง
เอาของหวาน
ของหวานนะคะ
ของหวานไว้กินพรุ่งนี้ด้วยเอาสองถุงไปเลย
สองถุงกินคนเดียวเหรอคะ
ค่ะ
โอ้
โอ้ มีกัน
<laughs> กินมื้อนี้ถุงหนึ่งมื้ออื่นถุงหนึ่งเด้
ค่ะ เอาไว้กินค่ะ
บ่หวานหลายเด้มื้อนี้นะ
ขอบคุณครับ
โอเค
กลมกล่อมแซ่บก็ดีค่ะ
เบาหวานขึ้นนะขั้นแม่นน่ะ
<laughs> สิบบาทจ้ะเอาไว้ให้คุณแม่กินไหม กระสอบหนึ่ง
จะของหวาน
ของหวานสิบบาทเอานี่ก็ได้เอานี้ ของหวานเอาไหม หวานไม่เอามีตังยี่สิบเหรอ
ใครอยู่บ่สิบแปดบาทอีกเถอะ ลูกค้าสิบแปดครับ
อ่ะ เอาของหวานให้ถุงหนึ่งนะ แถม
ครับ
<laughs>
ได้
จ้า จ้ายี่สิบบาทัจ้า
ขอบคุณคร บ
สองถุง
สองถุง
จ้า
ขอบคุณครับไป
ขอบคุณค่ะ ครับหวานยุค่ะ
เบาหวานครับ
เออบ่หวานค่ะ <laughs> เพราะสิบ่กินมันเป็นมันจะล้างลดน้ำตาลเออนี่ยาวดีค่ะ
อืมเอายาวๆนี่แหละ
เอาอย่าเท่าไหร่ครับเท่าไหร่
ซื้อของหวานจ้า
เท่าไหร่ครับ
เก้าบาทค่
สามบาทครับ
สองบาทครับ
ะ
กระสอบหนึ่งครับ
ขอบคุณค่ะ
ไป
เนี่ย ถุงละสิบบาทมากัดก้น <laughs> สองถุงนะ จ้า
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
สิบบาทครับน้องหวาน
สิบบาทก็ได้ค่ะ
เอาสิบบาทก็ได้
ถุงหนึ่งนะคะ
จ้า
ถุงหนึ่ง ตอนสี่สิบบาท จ้าขอบคุณค่ะ
ครับ สองถุง
<laughs> ถุงละสิบบาท
สองถุงเถอะ
สองถุงนะ
ขายสั่งสองถุง ยังเว้นอยู่แต่
แม่ค้ากัน
ก็มืดเนาะ
เออหวานอยู่ แซ่บอยู่ค่ะ
มันเย็นลงแน่ นี
ใกล้จะหมดแล้วล่ะพี่น้องเนี่ยที่จริงกับเว้นๆอยู่นะค่ะตอนนี้ก็จะประมาณหกโมงนี่แหละเนี่ยเนาะนาฬิกา
่
จ้า
ขอบคุณคร
ขอบคุณนะคัะนี่ใบอะไรคะ
บ
เนาะ แม่ค้าจะลงท้อนไปหาติดพื้นในเพิ่นนั่นละ <laughs> จ้า
ครับ
กัดก้นเลย ร้อนๆนะคะอุ่นๆดีใจแล้วโตใจเพิ่มอีกเก้าบาท
ได้ละผมจะ
ให้น้องคืนเก้าบาทพอดี
ขอบคุณครับ
หัวหน้า ขอบคุณค่ะ
ไอ้กุ้งมันอยู่เมืองนอกมันเห็นตัวมาขายอย่างนั้นสิล่ะบัดนี้
นะ
ออกไปหามันพุ่นน่ะคุณยายเห็นความส้มอยู่อันไม่ไม่ได้แปลวซั่น
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เมื่อวานลายดอกเงิน ยี่สิบบาทค่ะ ทอนแปดสิบบาทนะคะเอา จ้าอันนี้ก็ยี่สิบบาท เอาไหม
ขอบคุณครับ
<laughs>
มันหวานครับ
จ้า ถุงละสิบบาทนะคะ มีอย่างเดียวจ้า
มีอย่างเดียวครับ
มีอย่างเดียวค่ะ สามถุงนะคะสามสิบบาทค่ะ วันนี้ไม่หวานมากพอดีค่ะว่าของหวาน
ขอบคุณครับ
เออของหวานหวานหวานบ้าหลาย <laughs> เอาหาเงินออนอยู่เพิ่นเจ้ามัน เอาคือผมมีเงินออนผมคือว่ามันครบสิบบาทแล้วเนี่ย เอออีหลี มันครบสิบบาทแล้วค่ะ
หนูเอาถุงหนึ่งค่ะ
จ้า สี่ถุงไหม
ไม่ค่ะ
อ่าหน่อย เออ
สี่ถุง
นี่นี่นี่
ทอนสิบบาทเอ้าแล้วก็ไม่มีเงินสิบบาท ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
จ้า สาคูข้าวโพดจ้าหวานหวานอันนี้สาวบาท
ข้าวโพดนะ ข้าวโพดเก้าบาทบ่เออเอา
จ้าข้าวโพดต้ม
เอาสองคน
เอาใส่ถุงบ้างนี่เลยจ้า
บ่ไม่ต้องใส่ถุง
เหลืองครับ
คุณพี่บ้าให้แฟนกินน้ำหวาน
อัน
กินถุงเดียวหนึ่งบาท
นี่ของเรา
โอ้
เรียกกินข้าวโพดก็หวานโอ้กินข้าวมัน
ของหวานสิบบาทจ้า
เอาวะ
สิบบาท ขอบคุณแม่ค้าเลย ข้าวโพดสาวบาทจ้า ถุงละยี่สิบเลือกปะ
บ่บ่
มีคอกันเนาะเอาไหม
โคตรเมื่อวานนี่เห็นแกงเห็ดโขมเบิ่งหั่นน่ะ มามื้อนี้ยังแกงเห็ดโขมใส่เครื่องกับอัน กินข้าวซุ้มกันกับเนื้อย่างอยู่
จ้า เป็นสี่สิบบาทจ้า
ผมเป็นคนน้ำมันสองถุงเลยใช่ไหม
ค่ะขอบคุณแล้วดิ ค่ะ เคยอยู่ไง
ไม่เขาจะบอก
อ๋อ ขอบคุณค่ะ แม่ค้าไม่เห็น ถุงหน่อยเขาเลย
อันเขาอันเจ้าเคยเอา
ของหวานจ้า
โอ้เขาหูจักไหนนะ นั่น
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ เหมือนนี่แล้วจอดเลย
โอ้เรากินมาถุงนึงแล้วมา
เหมือน
อ๋อจ้า สองถุง ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ไป
ออกเลยมัน มันห่อน มันสั่นปะระหัวติ่มหัวแต่ว่ามันหัว หวานหวานคือเก่า
แต่ว่าที่จะฟ้อง
จ้าสาวบาท
ความหวาน
หัวจะเลี้ยว ต้มหัวจะเลี้ยว จ้า ขอบคุณค่ะ
ครับไป
สามถุงสุดโอซี่ถุงสุดท้ายสามสิบบาทเอา
โอ้
ตัวเป็นผู้โชคดีเลย
ย กำลังมาสิต่ออยู่ว่าสามสิบสั้น
เออพอดีจังมา
อืม
ที่ถุงคุณน่ะ
อะไรจะมาพอดีสักขนาดนี้
ดีมากเลยเพื่อนก็ดีมากเลย
เดี๋ยว
พอดีมาส่งท้ายให้ ไม่ตู้เอาให้พอดีละเนาะ
อืม
ได้กินน้ำกันละ
ผมเลยเด้
อ่ะแทนไม่เราเราเป็นผู้โชคดีพอดีเจ้าเมาเมด
นายก็ถูกเลขเนาะ
ถูกเลขเลย
ขอบคุณครับ
ทอนเท่าไหร่คะก็ถือเลข
ทานถึงเลข
<laughs> ไม่ตู้เสืออีหลีแบบปู
<laughs>
ถือเลขได้กินเลยนะแม่ตู้
จ้
โอ้ขอบคุณ
มันโมแมน
า
ครับ
ว่าถือเลขประกันได้เงินนี่อันนี้ถือเลขเสียเงินเนี่ย
เบิดแล้วครับ
เมิดละพี่น้องเดี๋ยวถ้าข้าวโพดนี่เราเอาไปไม่ตู้กินน้ำกันละกันเอาไปกินน้ำถุงหนึ่งก่อนพอดีเนาะ
แม่น
พอดีว่าต้องเลาะละ
บอก บอกเขาเจ้าน้ำแน่ว่าโอ้ได้เพื่อนมาพอดีว่าซั่น
เขาลืมมันเขาลืมเสียอันนี้ใครเพื่อนมึงดูสาวบาทบ้าบาทกระสอบนึงคุณน่ะ
โอ้กระสอบหนึงเอาละของมันให้หมดแล้วเด้
<laughs>
มันได้กินหลายมือด้วยนะ
เบิดแล้ว
หาไม่ตู้ถุงหนึ่ง
เออให้ไม่ตู้ซะ
ถุงหนึ่ง
ครับ
กำลังนอน
มาเชื่อตัวว่าอยากอยากอีกสะดอก
กำลังนอนเบิ่งอันนี้อยู่
โง่ เอฟ ซี เฮ็ดน่ะ
เอฟซีด้วย
ไอ้เขาเอาเสียขึ้นแน่เว้ย
แถมแล้วเพื่อน มือนี่กันแล้วเลยนะค่ะถ้าเสริมกันเลยค่ะนี่ล่ะ
นั่นน่ะเขาก็ไปแจกกันคือกันแล้วกับตัว
หลายรับหลายอย่างเขาก็เลย เออ
เขาซื้อไปพวกเขาที่มันเป็นเริ่มไปแจกนั่นน่ะ
บนนะเฮ้อ หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าสาม สี่ ห้า หก สี่ นี่สี่เลขสามบาทนี่ปะ
อืม
สี่เอาออกสองใบเนาะ เอาไปหาที่เป็ดไส้ไปเนี่ย เจ็ดเป็นบ้าเนาะ
เจ็ด
เจ็ดร้อย แปดเก้า
สิบ
สิบ อ๋อ ได้เงินหนึ่งพันหนึ่งพันกับสี่สิบบาทพอดีค่ะมือนี่พี่น้องคนน่ะรายได้ของเขาก็ได้ ขายของมันกับข้าวโพดต้มค่ะได้หนึ่งพันกับสี่สิบบาทเนาะค่ะจังใดกับฝากเป็นกำลังใจในเด้อพี่น้องมือเนี่ยก็ขายดีขายดีคือเก่าเนาะเธอเนาะ
แม่นครับ
นั่นแหละค่ะฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำในเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
บอสวัสดีครับ
แล้วเสริมหักพี่น้องเด้อค่ะ